สนใจปั๊ม GP ทักไปที่เพจ TTKT Studio นะครับ โอเค สวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ นะผม ช่วงนี้มีกิจกรรมแจกโมเดลนะครับผมนะฮะ จะแจกในวันที่ ยังไม่บอกดีกว่านะ ก็จะแจกโมเดลนะฮะ แจกใน stream นะครับผม นะฮะ ก็จะมีโมเดลคริสเตียโนตัวเล็กตัวนี้นะฮะ แล้วก็ตัวใหญ่ตัวนี้นะผม ตัวเล็กนี่ราคา 400 บาทนะที่จะแจกเนี่ย ตัวใหญ่เนี่ยราคา 1,700 บาทเลยทีเดียวเชียวนะ แต่เป็นงานที่สวยนะ งานนี้งานสวยนะฮะ เป็นงาน SD นะผม นะแจกโมเดล กติกาคือ แชร์ stream ครับผม สำหรับตัวเล็กนะฮะสำหรับตัวเล็กแชร์ stream แชร์ stream ไปที่ไหนก็ได้ ที่เป็นสาธารณะนะฮะ ในกลุ่มก็ได้นะผมหนึ่งครั้ง นะฮะก็จะเอาชื่อคนที่แชร์มาหมุนวงล้อ ใครเหลือคนสุดท้ายก็จะได้ตัวเล็กไปนะครับผม ส่วนตัวใหญ่อันเนี้ยกติกาก็คือ ส่งดาว คนที่ส่งดาวล่าสุด 7 วันนะฮะ แล้วก็คนที่ส่งดาวในวันนั้น ก็จะมีชื่อลุ้นโมเดลตัวใหญ่นี้นะผมก็เอาชื่อนี้ไปใส่ในวงล้อแล้วก็หมุนเหมือนกันนะฮะ ใครอยู่เป็นคนสุดท้ายก็จะได้ตัวใหญ่นี้ไปนะครับผม ส่งฟรีทุกอย่างรอรับหน้าบ้านได้เลยนะฮะ กิจกรรมนี้นะผม กิจกรรมนี้จะเริ่มในวันที่นะฮะ วันที่ 23 เวลา 5 โมงเย็นใน live stream นะฮะ วันที่ 23 เวลา 5 โมงเย็นใน live stream นะครับผมนะฮะ ก็อย่าลืมไปร่วมเล่นสนุกกันลุ้นรางวัลกันนะครับผม โอเค อันนี้คือกิจกรรมดีๆ ที่จะแจกในวันที่ 23 นะครับผมนะฮะ สนใจก็ติดตามเพจไว้เลยฮะ จะ live stream ในเพจนะครับผม โอเค วันนี้ไปละ บ๊ายบาย let's go.